สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูให้เป็นใบงานเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ หวังว่านักเรียนจะจำกันได้นะคะ รูปหลายเหลี่ยม เราทำยังไงคะ หาความยาวรอบรูป เราใช้วิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ ก็คือนำความยาวแต่ละด้านมาบวกกันนะคะ อย่างตรงนี้นะคะนำ 12 เมตร บวก 4 เมตร บวก 10 เมตร บวก 4 เมตร บวกไปเรื่อยๆ ทุกๆด้านก็จะได้คำตอบของความยาวรอบรูปนะคะ อย่าลืมเวลาตอบ อย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะคะ หน่วยมจุดใส่เป็นหน่วยเมตรไปด้วยนะคะ ความยากของสัปดาห์นี้คืออะไร ความยากคือเขาไม่ได้ให้ความยาวเรามาทุกด้าน นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าด้านไหนหายไป ไม่ใช่หายไป ด้านไหนที่ตัวเลขไม่ได้บอกเราเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ไม่ได้บอกเรา ตรงนี้ยิ่งชัดเลย ไม่ได้บอกความยาวกับเรานะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ นักเรียนดูนะ ด้วยที่มันเป็นมุมฉากนะ เส้นนี้นักเรียนเห็นไหมคะ เนี่ย กับความยาวตรงนี้ ถ้านักเรียนลองขีดดูมันก็คือด้านตรงข้ามปกติแล้วจำได้ไหมคะ ความยาวด้านตรงข้ามของสี่เหลี่ยมมุมฉากมันยาวเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เรารู้อะไรแล้ว เรารู้ว่าตรงนี้ยาว 4 เมตร เรารู้ตรงนี้ยาว 4 เมตร ที่เราไม่รู้คือเส้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อด้านตรงข้ามมันต้องยาวเท่ากัน แปลว่าอะไร แปลว่าช่องตรงนี้มันก็ต้องยาวเท่ากับ 6 เมตร และช่องว่างตรงนี้มันก็จะต้องยาวเท่ากับ 4 เซนติเมตร ดังนั้นตรงนี้เราจะรู้ได้อย่างไร นักเรียนก็เพียงนำ 4 เมตร บวก 6 เมตร บวก 4 เมตร บวก 4 เมตร ก็จะได้ความตอบของความยาวตรงนี้ เขียนกำกับไปเลยนะคะ จากนั้นต่อมาหาต่อตรงไหนที่เราไม่รู้ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้มันจะยากขึ้นมาอีกนิดนึง ครูขออธิบายเขียนเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ นักเรียนดูนะคะ ตรงช่องว่างเล็กๆ ตรงนี้เราไม่รู้ใช่ไหมคะ ครูเขียนปีกกาไว้ตรงนี้เขียนไม่ค่อยตรงเลยครูเขียนปีกกาไว้ตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ ตรงนี้มันยาวเท่ากับ2เซนติเมตร ครูรู้ได้ยังไง ครูก็นำความยาวทั้งหมดฝั่งเนี้ยค่ะ ด้านกว้างเนี่ย มันยาว 12 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูลบที่เรารู้ออกไปก็คือ 10 เมตร 12 ลบ 10 ก็ได้เท่ากับ 2 ดังนั้นช่องตรงนี้ช่องว่างตรงนี้ยาวเท่ากับ 2 เมตรนะคะ จากนั้นเรามาหาต่อส่วนที่เราไม่รู้คือตรงนี้ ครูแทนค่าให้เท่ากับ x นะคะ ครูแทนค่าให้เท่ากับ x คราวนี้เราจะหายังไงนะคะ เราก็ต้องนำที่เรารู้อยู่แล้วมาบวกกันก่อน ก็คือตรงนี้รู้แล้วนะคะ ตรงนี้รู้แล้วก็นำ5บวกกับ2นะคะ5บวก2ได้เท่าไหร่นะคะ จากนั้นนำความยาวทั้งหมดคือ 12 ลบออกไป ดังนั้นก็จะเป็นมาในอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่สูตรนะคะ เป็นการบวกลบทั่วไปนะคะ นำที่เรารู้คือ5บวก2ได้เท่าไหร่คะ ได้7นะ จากนั้นความยาวด้านกว้างทั้งหมดนี่12 ลบออกไปก็จะได้ ความยาวตรงนี้ จากนั้นเราก็บวกความยาวรอบรูปเลยค่ะ บวกกันทุกด้านทุกด้านก็จะได้คำตอบนะคะ ต่อมาสำหรับข้อที่2นะคะ ข้อที่2อ่านสมจุดหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ตรงไหนบ้างล่ะดูนะ สังเกตดูว่าเราไม่รู้ความยาวตรงไหน ที่แน่คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ง่ายสุดเพราะอะไร สี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม ด้านความฝั่งตรงข้ามยาวเท่ากัน ดังนั้นตรงนี้ยาว 10 เซนใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้มันก็ยาว 10 เซนติเมตร เขียนกำกับไปเลยนะคะ จากนั้นตรงไหนไม่รู้อีก ตรงนี้ไม่รู้ใช่ไหมครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะตรงนี้นะ สำหรับข้อที่2ขอโทษทีนะคะ ตรงนี้นะคะ ครูเขียนไว้ให้เราไม่รู้ตรงนี้ใช่ไหม เราไม่รู้ตรงนี้แล้วเราจะหาได้อย่างไรนะคะ เราก็ต้องนำส่วนที่เรารู้มาบวกกันก่อน เรารู้ตรงไหน เรารู้ตรงนี้คือ 12 ตรงนี้คือ 5 ก็นำ 12 บวก 5 เซนติเมตรก่อน ได้เท่าไหร่ นำความยาวทั้งหมดคือ 30 เซนติเมตร ลบออกไปนักเรียนก็จะทราบที่เราไม่ทราบตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำทุกด้านมาบวกกัน 12 บวก 10 บวก 5 บวก 10 บวก 30 บวก 10 และบวกที่เราหาได้เมื่อกี้นะคะ ก็จะได้ความยาวรอบรูปที่ถูกต้อง และอย่าลืมใส่หน่วยเป็นเซนติเมตรด้วยนะคะ ขอให้สนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ